อีเหย้าออกลูก วันที่สิบห้า ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ท้องแรก แพะสาว ตอนนี้ผ่านการตรวจเลือดแล้ว โอ้ตู้คืองามเถอะวะ ไหนไหนไหน ขอดูหน่อย แม่บอกว่าเป็นตัวผู้เนาะ แต่ว่าท่านได้เบิ่งหรอกตัวผู้กับตัวผู้ เพิ่งคลอดเมื่อเช้าเลยมั้งหรือเมื่อคืนบ่จับได้บ่ลองจับเบิ่งกัน จับได้อยู่ มันจับได้อยู่โอ้ โอ้ยืนยืนได้แล้ว ไข่หำสองสี สีขาวกับสีดำ เห็นบ่ <laughs> เท่เหรอวะ โอ้ลกลกออกไป ตัวผู้ อ้าวหลงแม่แล้วอันนั้นมันแกะว่ามันแม่หนูเด้ แม่แกะ อีเหย้ามันโตเหย้าก็เลยซื้ออีเหย้า เอ้าตื่นหอดลูกจะคล้องเถอะ อ๋อเลื่อนลูกจะคล้องไป ยืนดีๆยืนดีๆ ถ่ายรูปให้ เอฟ ซี เบิ่งอยู่เนี่ย บางลูกเนาะ มื้อนี้เป็นมื้อแรกเดี๋ยว แข็งก่อนสิมาจับให้เบิ่ง ตอนนี้มันยังอ่อนๆอยู่ย่างบ่ทันได้แข็งปานใด โอเค กินนมดู กินนมโชว์ดู นี่ ไอ้เก่งเถอะวะ เออ กินนมเองเว้ยไม่ต้องจับยาก กินเลยให้ลูกกินเลย โอ้ยหลัง ซ้ำนี่แหละ วันแดด